โอเค สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมารีวิวปืนจากเกม Breakout ชื่อว่า M4A1 Polar ผม ซึ่งเป็นไรเฟิลจู่โจมที่อัปเกรดมาจากร่างเดิมมันนะครับ คือปืนนี้ M4A1 จุดเด่นคือความเสถียรที่เยอะกว่าครับ แล้วก็ความเร็วในการวิ่งที่สูงกว่านิดนึง ใครชอบแนวแบบยิงแม่นๆ ยิงเสถียรแนะนำครับกระบอกนี้แม่นดี แต่ป๋าชอบแรงๆมากกว่า ชอบ AK47 แต่ไม่เป็นไรฮะ ลองดูฮะ เข้ามือหรือเปล่า สักตาครับผม ช่วย ตานี้ครับ เปิด first blood กันไปแล้วทางนู้นได้ไป ยังไม่มีใครมานะฮะ นิ่งๆกันอยู่นิ่งๆกันอยู่หนึ่งศพครับ สองศพ ไม่ทันครับตัวเขียวอย่างเงี้ยเอาไม่ได้บอกไอ้ครับ เสือหานนะฮะ ได้ไปสองครับเมื่อกี้ เอาเพื่อนแย่งคิวไปฮะอดไป สามศพเขาปาระเบิดอย่างนี้ เสร็จเราฮะ โดนแน่ๆ โอ้ยโดนแน่ๆฮะ นี่มันจนมุมไม่ชัดครับ หนูจนตรอก โอ้ยจ้าเอ๋ จ้าเอ๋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  ไม่ทันครับผม Black Iron ครับไอ้ปืนนี้ไม่เคยใช้เลย ได้ครับถ้ามาอย่างนี้ตอนอมตะนี่สู้สบายฮะ ได้อีกสองศพครับ ไปไหนแล้วล่ะ มาปีกนี้แน่ๆเลย โอ้โหโดนครับ sniper อัดหน้าเต็มๆฮะ19-20มันแม่นนี่นะปืนบอกเลยแต่ว่า นี่ครับมันยิงอัดแน่นๆเนี่ยแม่นมาก แต่ข้อเสียคือเบานี่ต้องยิงอัดหนักๆหน่อย โอ้โหไม่เข้าหัวครับหัวเนี่ยโดนแทนเสือหานะฮะเก็บปลักไป สองศพครับมาตอนอมตะอย่างนี้ยิ้มเลยฮะ โอ้ยเยอะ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 ตายคาหยินหยางครับเสือหานอีกแล้ว ได้ปะไม่ได้เพื่อนได้ไป โอ้โหเลนกลางมากันเต็มนะฝ่าไม่ได้เลยจริงๆไม่ควรวิ่งฝ่าเลนกลางเนี่ย เก็บไปฮะ เนี่ยฮะยิงแน่นๆอัดเข้าไปเน้นๆครับ17นัดน่าจะพอได้อีกหนึ่งคนก่อนตายครับผมมันต้องยิงเนื้อกว่า AK7 ประมาณ1นัดครับถึงจะฆ่าเขาได้ ถ้าไม่เข้าหัวนะ โอ้โหนี่เข้าเต็มๆครับหัวแล้วปะเนี่ย เสือหานนี่นะครับคู่ศัตรูคู่แค้นของปาลักครับเสือหาน ได้หนึ่งครับรีเวนไป สองศพ วิ่งแล้วครับไม่อยู่แล้วฮะ สามศพ 4 ศพโอ้ยโดนหลุยหลังครับ ตามอยู่3ศพครับเพื่อนๆครับช่วยหน่อย ตามอยู่2ศพ โอ้ยปาลักแจกซะงั้น final ครับจบแล้วแต่ปาลักก็ทำโอเคนะปืนนี้ค่อนข้างจะชอบใจเรื่องความแม่นยำในการกดดันของมันนะ แต่ข้อเสียคือไม่ชอบเรื่องความเบามันเบาไปนิดนึงแทนที่จะจังหวะจะได้ไม่ได้ครับผม18ตาย11นะครับปาลักก็ขอจบตอนนี้เพียงเท่านี้นะครับรีวิวปืนอันนี้ก็ ชอบเป็นหยินหยางมากกว่ามันยิงแรงกว่าจังหวะนัวๆมันได้ผลกว่าฮะแล้วเอาความแม่นยำก็นี้โอเคนะแต่ต้องยิงย้ำๆหน่อยเยอะกันนอน1นัดครับถึงจะตายขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าป๋าลาไปก่อนสวัสดีครับ